ตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่ ชื่อตอนว่า ตำนานโลกใบเล็กราชันมาร แม้จะรู้ว่าไม่สามารถขึ้นไปได้ ซื่อคงโถเทียนก็จ้องมองดูวัดชราณทิตา ยังคงอดไม่ได้ที่ต้องกลืนน้ำลาย แล้วกล่าวว่า ได้ยินว่าราชันเซียนเฟยหยางเคยไปยังวัดชราณทิตามาแล้ว ทั้งยังนำเอาพระพุทธรูปศิลาไปด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เรื่องนี้นะหรือ ก็ลือกันไปตามต่างๆนานา ซื่อคงโถเทียนอดที่จะกล่าวไม่ได้ ลือกันว่าราชันเซียนเฟยหยางได้ไปยังวัดชราณทิตา อาศัยวาทกรรมพูดน้ำไหลไฟดับ จนพระศิลาองค์หนึ่งคล้อยตาม และติดตามเขาไปจากวัดชราณทิตา ไปจากที่ราบสูงฝั่งพุทธะ หลี่ฉีเย่ก็หัวเราะกล่าวว่า ตำนานเรื่องนี้สามารถกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องจริง แต่ว่ามีรายละเอียดบางอย่างที่บุคคลภายนอกไม่อาจล่วงรู้ รายละเอียดเช่นใดหรือ ซื่อคงโถเทียน พลันรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น เมื่อได้ยินคำกล่าวเช่นนี้ หลี่ฉีเย่หัวเราะทีหนึ่งกล่าวว่า ในนั้นเกี่ยวพันถึงความลับยิ่งใหญ่ เป็นความจริงที่ราชันเซียนเฟยหยางเป็นฝ่ายชนะ แต่เขาไม่ได้ไปเพื่อพนัน หรือกล่าวให้ถูกต้องก็คือ เขาได้หลอกเอาพระศิลาองค์หนึ่งออกมาได้ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ต้องนับว่าราชันเซียนเฟยหยางมีความยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง เขาอาศัยลำพังเพียงวาทศิลป์ที่สุดยอดของเขา ก็สามารถทำให้พระศิลาถูกหลอกออกมาได้องค์หนึ่ง นับเป็นหนึ่งในวีรกรรมที่ประสบผลสำเร็จมากที่สุดตลอดชั่วชีวิตของราชันเซียนเฟยหยาง เรื่องนี้ข้าเคยได้ยินมา ร่างของซื่อคงโถเทียนสั่นเทิมนิดนึงกล่าวว่า ลือกันว่าภายในวัชราณทิตามีของอยู่สิ่งหนึ่ง เป็นของที่ฝืนลิขิตสวรรค์ยิ่งนัก แม้แต่ราชันเซียนยังต้องการได้มาครอบครองอย่างมาก ข้าได้ยินบรรพบุรุษในหุบเขาความลับสวรรค์ พูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับการพนันสุดยอดนั้น ลือกันว่าราชันเซียนเท่าไห่เคยพนันอันเป็นที่สุดของการพนัน หลี่ชิเย่พยักหน้ากล่าวว่า เป็นความจริงที่ว่าราชันเซียนเท่าไห่มีความปราดเปรื่องน่าทึ่งยิ่งนัก นับแต่อดีตการที่ผ่านมา ต่อให้เขาปราดเปรื่องเทียบไม่ได้กับราชันเซียนเจียวเหิง เทียบไม่ได้กับราชันเซียนเฟย แต่เกรงว่าความปราดเปรื่องน่าทึ่งของเขาสามารถเทียบเคียงได้กับราชันเซียนเฟยหยาง ครานั้น ราชันเซียนเท่าไห่ได้เข้าไปท้าสู้ในวัชราณทิตาจริง และเขาได้เข้าร่วมการพนันที่สุดนั้น น่าเสียดายท้ายที่สุดแล้ว เขาไม่ได้รับชัยชนะในการพนันดังกล่าว ประกายตาของหลี่ชิเย่มองดูวัชราณทิตาด้วยความลึกล้ำ กล่าวอย่างช้าๆว่า แต่ก็ต้องนับว่าราชันเซียนเฮาไห่นั้นยอดเยี่ยมมากท้ายที่สุดเขาได้ออกจากวัดชราณทิตาด้วยท่วงท่าที่ไร้เทียมทานยิ่งเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ง่ายเลยต่อให้ราชันเซียนก็ทำได้ยากมันสุดยอดจริงๆเลยซื่อคงโถเทียนอดที่จะรู้สึกถึงเลือดในกายที่พรุงพร่านไม่ได้เขาถึงกับถูมือไปมาการพนันระดับราชันเซียนมันเป็นการพนันที่สุดยอดเช่นใดกันนะเขาอดที่จะกล่าวไม่ได้ว่าข้าได้ยินบรรพบุรุษในหุบเขาเล่าว่าลือกันว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาราชันเซียนเท่าไหไม่กล้าเหยียบย่างเข้าไปในที่ราบสูงฝั่งพุทธะตลอดชีวิตจะพูดเช่นนั้นก็ได้นับว่าไม่ผิดหากราชันเซียนเท่าไห่จะกลับมาอีกครั้งก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ลีชิเย่กล่าวว่าเพียงแต่การที่เขาไม่สามารถเอาชนะการพนันเกมนี้ได้ครานั้นแม้ว่าเขาจะอาศัยท่วงท่าที่สุดยอดกลับออกมาได้ก็จริงแต่หากเขากลับไปอีกครั้งก็ไม่ใช่เรื่องดีมันจะทำให้บังเกิดมารผจญขึ้นภายในจิตใจของเขาได้ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการกลับมาอีกผู้ที่อาศัยอยู่ภายในวัชราณทิตาเป็นบุคคลเช่นใดกันถึงกับสามารถทำให้ราชันเซียนแห่งยุคไม่กล้าเหยียบย่างเข้าไปยังที่ราบสูงฝั่งพุทธะแม้เพียงครึ่งก้าวไปต่อชีวิตซื่อคงโถเทียนรู้สึกเหม่อลอยและพึมพำออกมาเมื่อได้ยินคำกล่าวเช่นนี้ ไม่นั่นไม่ใช่บุคคลอะไรแต่เป็นสิ่งของสิ่งหนึ่งลีชีเย่มองดูวัชราณทิตาและพึมพำว่า มันก็เหมือนดั่งที่เจ้าพูดนั่นแหละเป็นสิ่งของสิ่งหนึ่งที่แม้แต่ราชันเซียนก็ยังต้องการได้มาครอบครองอย่างมากทีเดียวของสิ่งนั้นอยู่ภายในวัชราณทิตาอย่างนั้นหรือซื่อคงโถเทียนถึงกับน้ำลายไหลยืดเมื่อได้ยินคำกล่าวเช่นนี้สภาพเหมือนขโมยผู้หนึ่งที่มองเห็นสุดยอดของวิเศษอยู่ตรงหน้าอย่างนั้นคำพูดนี้ไม่ถือว่าถูกต้องแต่ก็นับว่าไม่ผิดหลี่ชิเย่กล่าวว่ามันคือกาใบหนึ่งเท่านั้น ไม่ถือว่าอยู่ในวัชราณทิตาแต่หากต้องการพบเห็นมันก็ต้องผ่านไปยังวัชราณทิตาวัชราณทิตาถือว่าเป็นกุญแจสำคัญดอกหนึ่งนั่นต้องเป็นกาน้ำเซียนแน่นอนซื่อคงโถเทียนกลืนน้ำลายเข้าไปเอื้อกใหญ่ ยิ้มแย่ๆว่า หากว่ามีโอกาสได้ลูบคลำกาน้ำเซียนเช่นนี้แล้วก็นับว่าชีวิตนี้คุ้มค่าแล้วล่ะ ให้เจ้าได้ลูบคลำทีนึงหลี่เชียเหลือบมองเขาทีนึงกล่าวอย่างเฉยเมยว่า ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเจ้าน่ะมีคุณสมบัติขึ้นไปที่วัดชราณทิตาหรือไม่ต่อให้เจ้ามีคุณสมบัติได้ขึ้นไปยังวัดชราณทิตา ก็ไม่แน่เสมอไปว่าเจ้า จะได้เจอกาน้ำชำรุดใบนี้ถอยไปหนึ่งหมื่นเก้าเอาล่ะเจ้าสามารถพบเห็นกาน้ำชำรุดใบนั้นได้แล้วอย่าว่าแต่ลูบคลำทีหนึ่งเลยต่อให้เจ้าได้เห็นแวบหนึ่ง เมื่อเอ่ยถึงตรงนี้แล้วหลี่ชีเย่หัวเราะเฮ่อๆหลายคำเลยมันจะเป็นอย่างไรซือคงโถเทียนรู้สึกคันยุบยิกในใจเมื่อได้ยินคำกล่าวเช่นนี้อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามหรือว่าแค่เห็นการน้ำเซียนแวบเดียวก็ต้องตายอย่างนั้นหรือหลี่เชียยิ้มกล่าวว่าคงไม่ถึงกับตายหรอกนะแต่ว่าอาจเป็นไปได้ว่าตายซะยิ่งกว่าอยู่ของสิ่งนี้ใช่ว่าใครก็สามารถแตะต้องได้มันเหมือนกับดาบสองคมหากเจ้าสามารถควบคุมมันได้แล้วก็ของสิ่งนี้สามารถทำได้ทุกอย่างหากเจ้าไม่สามารถควบคุมมันได้มันก็จะรีดเจ้าจนหมดตัวสำหรับเจ้าแล้วความตายไม่น่ากลัวแต่เป็นการหลุดพ้นอย่างหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเจ้าคิดอยากจะตายก็ตายไม่ได้นอกจากตายไม่ได้แล้วเจ้ายังจะไม่ตายอีกเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆเลยล่ะมันก็คล้ายดังตกนรกอเวจีไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดชั่วนิรันดร์ที่อยู่ในตำนานอย่างนั้นซื่อคงโถเทียนถึงกับร่างสั่นเทอเมื่อได้ยินคำกล่าวเช่นนี้หลี่ชีเย่หัวเราะทีหนึ่งไม่ได้กล่าวตอบซื่อคงโถเทียนเขามองดูไปยังระยะห่างไกลกล่าวว่าดอกบัวพุทธะกำลังจะปรากฏแล้วสมควรแก่เวลาที่ข้าจะต้องลงมือแล้วนายท่านข้าจะอยู่เฝ้าบ้านให้ซื่อคงโถเทียนรีบเร่งกล่าวพร้อมกับตบอกตนเองหลี่ชีเย่พยักหน้าเหินฟ้าจากไปพลันหายไปยังเส้นขอบฟ้าที่เป็นทิศทางมุ่งไปยังเขาหลิงซานดอกบัวพุทธะจะปรากฏตัวออกมาแล้วความจริงในเวลานี้ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งที่ราบสูงฝั่งพุทธะจึงมีผู้คนจำนวนมากที่กำลังค้นหาดอกบัวพุทธะกันอยู่เดิมบรรดากลุ่มคนรุ่นใหม่ไม่รู้หรอกว่าดอกบัวพุทธะคืออะไรแต่หลังจากที่ผู้อาวุโสของตนได้บอกกล่าวแล้วจึงออกตามหาดอกบัวพุทธะกันทันทีก่อนที่โลกใบเล็กแห่งราชันมารจะเปิดออกจะมีดอกบัวพุทธะเกิดขึ้นก่อนลือกันว่าดอกบัวพุทธะดอกนี้มีประโยชน์อย่างมากในโลกใบเล็กแห่งราชันมารดังนั้นทุกคนต้องการที่จะครอบครองดอกบัวพุทธะดอกนี้บริเวณด้านนอกที่อยู่ไม่ห่างไกลจากเขาลิงซานนักเดิมทีตรงนั้นเป็นเพียงหุบเขาที่แห้งแล้งและหุบเขานั้นมีลักษณะที่บุ๋มลึกลงไปเวลานี้กลับมีน้ำพุทองคำที่พวยพุ่งทะลักออกมาน้ำพุทองคำที่พวยพุ่งและทะลักออกมาจากหุบเขาได้ทำให้หุบเขานั้นกลายเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ภายในระยะเวลาอันสั้นท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมาทำให้บึงน้ำสีทองยิ่งเปล่งประกายสีทองเจิดจ้ายิ่งขึ้นกว่าเดิมภายในระยะเวลาเพียงครึ่งวันยอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนจำนวนนับไม่ถ้วนก็ได้มาอยู่กันณที่ตรงนี้เวลานี้มันแออัดไปด้วยผู้บำเพ็ญตนที่มาจากทุกทิศทั่วล่าเนื่องจากหลายคนคาดเดาว่าดอกบัวพุทธาจะต้องปรากฏขึ้นที่นี่อีกทั้งทางเข้าโลกใบเล็กแห่งราชันมารก็ต้องปรากฏที่บริเวณแห่งนี้ดังนั้นพลันที่พวกเขาได้ข่าวจึงได้แย่งกันมาเข้ามาเบียดเสียดกันณบริเวณพื้นที่แห่งนี้ ในขณะนี้รอบๆบึงน้ำไม่ว่าจะเป็นบนท้องฟ้าหรือบนพื้นดินล้วนแล้วแต่แออัดไปด้วยผู้คนที่ตรงนี้เรียกได้ว่าเปี่ยมไปด้วยพลังลมปราณที่พลุ่งพล่านยิ่งใหญ่รอบๆบริเวณบึงแห่งนี้มีทั้งผู้บำเพ็ญตนที่ยึดกุมท้องฟ้าเอาไว้และมีผู้บำเพ็ญตนที่นำเอาเรือรบโบราณมามีผู้ที่ยึดเอายอดเขาเอาไว้และมีผู้บำเพ็ญตนที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่ตรงนี้ยังประกอบไปด้วยยอดฝีมือจำนวนมากมีทั้งจอมกษัตราและระดับปราชญ์บรรดายอดฝีมือกลุ่มคนรุ่นใหม่ต่างมากันโดยพร้อมเพรียงจี้ของหูตี้หลินเทียนตีจ้านซือเปาเจียวเร่นหวงล้วนแล้วแต่อยู่กันที่นี่ เรียกได้ว่าพวกเขาเป็นกลุ่มคนกลุ่มต้นๆที่มาถึงสถานที่แห่งนี้หลังจากนั้นปิงอี้เซี่ยก็มาด้วยแล้วปิงอี้เซี่ยนั้นนั่งอยู่บนรถศักดิ์สิทธิ์แต่งกายในฐานะของบุรุษหลังจากมาถึงแล้วก็ได้กวาดตามองไปโดยรอบเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆว่าเห็นทีข้าคงไม่ได้มาสาย หลังจากที่ปิงอี้เซี่ยมาถึงแล้วก็ได้ยึดที่เอาไว้ที่หนึ่งลำพังคนอื่นๆก็ไม่กล้าแย่งกับนางความจริงแล้วระดับเช่นจี้คงหูตี้จ้านซือหรือหลินเทียนตี้พวกเขาล้วนแล้วแต่ยึดพื้นที่ด้านหนึ่งเอาไว้ทั้งสิ้นยอดฝีมือคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรุ่นอาวุโสหรือกลุ่มคนรุ่นใหม่ล้วนแล้วแต่ไม่ต้องการแย่งชิงกับพวกเขาหนึ่งในยอดอัจฉริยะทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าจะต้องมีคนหนึ่งที่ได้เป็นราชันเซียนทุกคนจึงไม่ต้องการไปล่วงเกินพวกเขายิ่งไปกว่านั้นเบื้องหลังของพวกเขาก็ล้วนมีอิทธิพลที่แข็งแกร่งมากๆรอบๆบึงขนาดใหญ่ในเวลานี้คลื่นใต้น้ำกำลังกระเพื่อมนอกจากพวกจี้คองหูตี้ที่เป็นยอดฝีมือกลุ่มคนรุ่นใหม่แล้วยังมีระดับปราชญ์ที่มีความแข็งแกร่งอยู่ณที่ตรงนี้และอยู่ในที่ลับและอาจจะเป็นระดับอ๋องเทพที่ไม่ต้องการจะแสดงตัวออกมาไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะที่ตรงนี้มีระดับปราชญ์จำนวนไม่น้อยที่ได้ก้าวเข้าไปอยู่ในระดับโลกาวิถีที่ต้องการช่วงชิงดอกบัวพุทธะเช่นกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นพวกจี้คองหูตี้หรือเปาจูเร่นหวงพวกเขาก็ยังคงไม่หวาดหวั่นต่อระดับปราชญ์รุ่นอาวุโสเหล่านั้นยังคงมีความมั่นใจอยู่อย่างเต็มเปี่ยมดังนั้นหลายคนรู้สึกสะท้านภายในใจเมื่อเห็นพวกจี้คองหูตี้ที่เป็นกลุ่มยอดอัจฉริยะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่นในตนเองและมีความมั่นใจขนาดนี้ย่อมเป็นการบ่งชี้ว่าพวกของจี้คองหูตี้ก็คงมีผู้เยี่ยมยุทธคอยให้การคุ้มครองติดตามมาด้วย หากจะกล่าวถึงเรื่องทักษะแล้วพวกของจี้คองหูตี้เป็นกลุ่มคนที่เห็นจะสามารถต่อกรกับระดับปราชญ์ที่เป็นรุ่นอาวุโสได้โดยเฉพาะกับระดับปราชญ์หรืออ่องเทพที่ก้าวเข้าสู่ระดับโลกาวิถีแล้วทว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยให้การคุ้มครองพวกเขากลับเป็นที่หวั่นเกรงของทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตามต่อให้เป็นอ่องเทพก็เช่นกันขาดก็แต่เทพธิดาเหมยและไปเจี้ยนเจินที่ยังไม่ได้มา มีบางคนพึมพำออกมา เมื่อเห็นพวกของจี้คงหูตี้ล้วนมาถึงกันหมดแล้ว หากเทพธิดาเหมยและไปเจี้ยนเจินมาด้วยละก็ เท่ากับว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ ผู้มีโอกาสได้เป็นราชันเซียนมากที่สุดของแดนมนุษย์กษัตราล้วนมารวมตัวกันที่นี่อย่างครบครันแล้ว กระทั่งรุ่นอาวุโสก็ไม่อาจไม่ยอมรับในข้อนี้ ยังมีพุทธชั่วร้ายอีกคน มีคนอดที่จะกล่าวถึงไม่ได้ พุทธชั่วร้ายมาแล้ว ในเวลานี้เอง ไม่รู้ว่าใครคนหนึ่งได้ตะโกนขึ้นมา ทุกคนหันไปมอง ปรากฏว่าพุทธชั่วร้ายมาแล้วจริงๆ ใต้เท้าของเขากลับเป็นเมฆก้อนหนึ่ง และดูไปแล้วก็เหมือนว่าเขาคือพุทธองค์ที่สามารถขึ้นสู่สวรรค์อย่างนั้น ลีชีเย่ไปร่อนลงที่ภูเขาลูกหนึ่ง สายตาจำนวนไม่น้อยที่ตกไปอยู่บนตัวของเขา ชื่อเสียงที่โด่งดังของเขาในระยะหลังนี้ได้กลบและแซงหน้าพวกของจี้คงวูตี้ทั้งหมด ในขณะนี้ผู้คนจำนวนมากต่างจ้องมองไปยังหลี่ชีเย่โดยเฉพาะเป่าจูเร่นห่วงนั้นยิ่งจ้องมองด้วยประกายตาที่น่าเกรงขาม เพียงแต่นับว่าหาได้ยากนักที่เขาจะอดกลั้นไม่ลงมือได้ การศึกครั้งใหญ่กำลังจะระเบิดแล้ว ครั้นเห็นกลุ่มยอดอัจฉริยะกลุ่มคนรุ่นใหม่ล้วนแล้วแต่มารวมตัวกันณที่ตรงนี้ทำให้มีบางคนได้กลิ่นคาวเลือดลางๆ พวกเขาเริ่มถอนตัวออกห่างจากบึงขนาดใหญ่ เพราะว่าไม่ต้องการอยู่ใกล้มากเกินไป เพื่อไม่ให้ต้องรับเคราะห์พลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยหลี่ฉีเย่ยังคงมีท่าทีเฉยเมยในการยึดครองยอดเขาเอาไว้ลูกหนึ่งเพียงลำพังผู้เดียว แม้ว่าจะอยู่ภายใต้สายตาของผู้คนจำนวนมากที่พุ่งเป้ามาหาเขา มองดูน้ำในบึงที่เปล่งประกายสีทองระยิบระยับ และเผยให้เห็นรอยยิ้มที่เฉยชาออกมา ตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบห้า ชื่อตอนว่า กูเฟิงเทระ กระบี่เทพมาแล้ว หลี่เชียมาถึงไม่ทันไร ไม่รู้ว่าเสียงของใครที่ตะโกนออกมา ทำให้หลายคนต้องทยอยกันมองดู ในยุคนี้ คนที่มีคุณสมบัติพอที่จะยกย่องได้ว่า เป็นกระบี่เทพก็มีเพียงแต่ไปเจี้ยนเจินเท่านั้น เวลานี้ไปเจี้ยนเจินที่กอดกระบี่เดินมา ท่าทีกลับสู่ความเป็นตัวตนดั้งเดิมของนาง ที่ก้าวเดินมาทีละก้าวทีละก้าว ไม่มีใครกล้าขวางทางของนาง ทยอยกันหลบให้นางเป็นทาง หากจะว่ากันเรื่องของผลงานการสู้รบ ไปเจี้ยนเจินอาจจะเทียบไม่ได้กับเปาจูเร่นหวง ที่ท้าสู้ไปทั่วล่า หากเทียบถึงอำนาจบารมี นางก็ไม่เท่ากับจี้คงหูตี้ ที่เป็นตรีอริยสมบัติ พยองไปก้าวชั้นฟ้า ทว่าไปเจี้ยนเจินกลับเป็นที่หวั่นเกรงของผู้คนมากมาย เนื่องจากมีคำกล่าวคำหนึ่งที่กล่าวเอาไว้ว่า กระบี่คลั่งพลันปรากฏ พานพบเทพสังหารเทพ พบเจอมารเข็นฆ่ามาร ดังนั้นจึงไม่มีใครต้องการเห็นยามที่ไปเจี้ยนเจินคลั่งขึ้นมา เนื่องจากคนที่กล่าวว่ายามที่นางคลั่งนั้นช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน แม้แต่เปาจูเร่นหวง ที่สามารถเอาตัวรอดได้อย่างปลอดภัยจากการสู้รบอย่างดุเดือดในแต่ละครั้ง ยังต้องถูกนางไล่ตามสังหารจนเรียกได้ว่าสวรรค์ไร้ทางนรกไร้ประตู ถูกนางไล่ต้อนจนเข้าสู่หนทางอับจน หลังจากที่ไปเจี้ยนเจินมาถึงแล้ว นางเพียงกวาดตามองด้วยสายตาที่น่าเกรงขามรอบหนึ่ง จากนั้นก็ไม่สนใจผู้ใดอีกเลย ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งเงียบๆคนเดียว บรรดายอดฝีมือทั้งหมดล้วนมารวมตัวกันนะอยู่ที่ตรงนี้ เวลานี้บรรยากาศตึงเครียดจนถึงขีดสุด ทุกคนต่างรับรู้ได้ว่าการสู้รบที่ดุเดือดเลือดพล่าน คงไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้แล้วล่ะ ดอกบัวพุทธะยังไม่ปรากฏ สนใจออกมาสู้กันสักตั้งหรือไม่ ในเวลานี้ ปิงอี้เซียที่กำลังนัวเนียกับหญิงสาวยิ้มกล่าวพลางพร้อมส่งสายตากวาดมองไปโดยรอบ แต่ในขณะนี้ไม่มีใครต้องการลงมือ จี้คงหวูตี้ที่ยืนนิ่งอย่างทรนง หลินเทียนตี้ที่ทำตัวสบายๆ จานซือไม่หวั่นไหวต่อเสียงท้าสู้ เปาจูเร่นหวงที่ยืนสงบนิ่งดังภูผา น่าเบื่อ ปิงอี้เซี่ยรู้ว่าไม่อาจจะทำให้เกิดการต่อสู้ขึ้นมาได้ เมื่อเห็นพวกของจี้คงหวูตี้ต่างสามารถอดกลั้นเอาไว้ได้ เว้นแต่ดอกบัวพุทธะจะปรากฏ ปิงอี้เซี่ยจึงขี้คร้านจะไปให้ความสนใจต่อพวกของจี้คงหวูตี้อีก สายตาของนางตกไปอยู่บนตัวของหลี่ชีเย่ ในเวลานี้หลี่ชีเย่ยังคงอยู่ในคราบของชูหยุนเทียน แน่นอนว่าปิงอี้เซี่ยย่อมไม่สามารถจดจำตัวเขาได้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอันใด ปิงอี้เซี่ยกลับรู้สึกเหมือนว่า เจ้าคนที่ชื่อว่าพุทธาชั่วร้ายคนนี้ มันดูคุ้นเคยเหลือเกิน แต่รายละเอียดที่ว่าคุ้นเคยเช่นใดนั้นกลับบอกไม่ถูก ความรู้สึกบางอย่างบอกกับปิงอี้เซี่ยว่า ต้องเคยพบเจอพุทธาชั่วร้ายที่อยู่ตรงหน้า ณ ที่หนึ่งที่ใดมาก่อน แต่เคยพบเจอกันที่ไหนนางก็บอกไม่ถูก เวลานี้นับเป็นว่าทีของกลุ่มคนรุ่นใหม่โดยแท้จริงเสียแล้ว หัวหน้าพรรครุ่นอาวุโสผู้หนึ่งทอดถอนหายใจออกมาเบาๆ เมื่อเห็นพวกของจี้คงหูตี้ต่างยึดครองพื้นที่ของตนเอาไว้ จึงเลือกที่จะถอนตัวออกไปจากการเข้าร่วมชิงดอกบัวพุทธะ ถอยไปดูชมอยู่บนเส้นขอบฟ้า ขณะที่ในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นจี้คงหูตี้หรือพวกหลินเทียนตี้ก็ดี ไม่ว่าทุกคนต่างเคยมีบุญคุณความแค้นเช่นใดมา พวกเขาต่างเลือกที่จะอดกลั้นเอาไว้ เพื่อรอเวลาที่ดอกบัวพุทธะปรากฏตัวออกมา ในเวลานี้เอง ขณะที่บรรยากาศตึงเครียดที่ปกคลุมไปทั่วทั้งแผ่นฟ้า และจังหวะที่บรรยากาศกำลังตึงเครียดน่าตื่นเต้นอยู่นั้น ปรากฏผู้เฒ่าคนหนึ่งเหินฟ้าเข้ามา หลังจากที่ผู้เฒ่าผู้นี้ได้มาถึงแล้ว ก็มองดูไปรอบๆ จากนั้นก็มองดูน้ำที่อยู่ในบึง ผู้เฒ่าผู้นี้ถูกอบอวลไปด้วยอำนาจของระดับปราชญ์ทั่วตัว ท่าทีน่าตกใจมาก อีกทั้งการมาถึงของเขาก็เป็นการมาแบบโอ้อวด เหมือนไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนทั้งนั้น กูเฟิงเถระมีผู้จดจำประวัติความเป็นมาของคนผู้นี้ได้พึมพำว่านึกไม่ถึงว่าคนที่มีสถานะเช่นเขาถึงกับสวามิภักดิ์ต่อเทพธิดาเหินฟ้าได้ที่แท้ผู้เฒ่านี้นับเป็นระดับปราชญ์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังผู้หนึ่งที่มีชาติกำเนิดมาจากสำนักเจ้าลัทธิ ผู้คนจำนวนมากยกย่องให้เขาเป็นพระเถระกูเฟิงที่แปลว่ายอดเขาแห้งเหี่ยวในฐานะที่เป็นถึงระดับปราชญ์เขาไม่น่าจะไปสวามิภักดิ์ต่อผู้ที่เป็นชนรุ่นหลังได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้เยาว์เฉกเช่นเทพธิดาเหินฟ้าที่เทียบไม่ได้กับยอดอัจฉริยะอย่างจี้คงวูตี้ได้เลยแต่กูเฟิงเถระกลับสวามิภักดิ์ต่อเทพธิดาเหินฟ้าเสียได้เนื่องจากกูเฟิงเถระผู้นี้ต้องอาศัยผู้ที่อยู่เบื้องหลังเทพธิดาเหินฟ้าเพื่อเข้าเป็นศิษย์ของพรรคเซียนเหินต่อให้เป็นได้แค่ศิษย์ชั้นสองของพรรคเซียนเหินก็ตามมันยังคงช่วยปูทางให้กับสำนักของตนได้ ในความเป็นจริงมีระดับปราชญ์ที่มีความแข็งแกร่งหลายคนต้องการจะเป็นผู้คุ้มครองให้กับเทพธิดาเหินฟ้าทั้งหมดล้วนมองไปที่ทูตของพรรคเซียนเหินผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเทพธิดาเหินฟ้าทั้งสิ้นหวังอาศัยช่องทางนี้เชื่อมสัมพันธ์กับพรรคเซียนเหินและปูทางให้กับสำนักของตนในอนาคต ไม่มีใครกล่าวสิ่งใดออกมากับท่าทีของกูเฟิงเถระพวกของจี้คงหูตี้ก็ไม่ต้องการกล่าวสิ่งใดเช่นกันอาศัยฐานะและกำลังของพวกของจี้คงหูตี้แล้วพวกเขาไม่เคยมองเทพธิดาเหินฟ้าอยู่ในสายตาเพียงแต่ว่าพวกเขาไม่ว่าใครก็ตามล้วนแล้วแต่ไม่ต้องการไปยุ่งกับพรรคเซียนเหินผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเทพธิดาเหินฟ้า ไม่ว่าใครก็ตามหากต้องการเป็นราชันเซียนการเป็นศัตรูกับพรรคเซียนเหินถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชาญฉลาดเอาเสียเลยการมาของกูเฟิงเถระเป็นการมาสำรวจเส้นทางดูลาดเลาให้กับเทพธิดาเหินฟ้าหลังจากจ้องมองรอบหนึ่งเห็นว่าดอกบัวพุทธะยังไม่ได้ปรากฏตัวออกมากำลังคิดจะจากไปแต่สายตาของเขาพลันตกไปอยู่บนตัวของพุทธะชั่วร้ายเข้าเจ้าก็คือพุทธะชั่วร้ายคนนั้นกูเฟิงเถระเดินไปอยู่ตรงหน้าของหลี่ชีเย่จ้องมองและกล่าวกับหลี่ชีเย่ด้วยท่าทางน่าเกรงขามการที่อยู่ๆกูเฟิงเถระเกิดไปทวงถามกับหลี่ชีเย่เช่นนี้ทำให้ทุกคนต่างจ้องมองไปยังพวกเขาเป็นจุดเดียวมีผู้พึมพำออกมาว่าในที่สุดก็จะเกิดเรื่องขึ้นแล้วดูเหมือนทุกคนจะเรียกข้าเช่นนี้กันทั้งนั้นหลี่ชีเย่ยิ้มตอบเป็นเจ้าที่อาศัยวิชามารทำร้ายพวกของยุวกษัตริย์หนานเทียนกูเฟิงเถระอาศัยวาจาข่มขู่เพื่อแสดงว่าตนนั้นเหนือกว่าหลี่ชีเย่ก็หัวเราะกล่าวว่า ถ้าหากเจ้าบอกว่าใช่ อืม ดูเหมือนจะมีเรื่องเช่นนั้นจริงๆ ท่าทีของหลี่ชีเย่ที่ไม่เห็นตนอยู่ในสายตาทำให้กูเฟิงเถระมีสีหน้าที่ดูน่าเกรงขามจ้องมองไปยังหลี่ชีเย่กล่าวว่า หลวงจีน ในเมื่อเจ้าเป็นผู้ออกบวชก็ไม่ควรจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของบุญคุณความแค้นในโลก เวลานี้หากเจ้าคิดจะสลายบุญคุณความแค้นคราวนี้ก็ยังทัน หาไม่แล้ว ต่อให้เจ้าหนีจากทางโลกไป ก็จะไม่มีที่ให้เจ้ายืนเช่นกัน หลายคนต้องกลั้นลมหายใจของตนเอง เมื่อได้ยินคำพูดของกูเฟิงเถระ หลายคนรู้ว่ายุวกษัตริย์หนานเทียนนั้นทำงานให้กับเทพธิดาเหินฟ้า การที่ยุวกษัตริย์หนานเทียนต้องมาตายเพราะพุทธชั่วร้าย เทพธิดาเหินฟ้าต้องไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆแน่นอน มิฉะนั้นแล้ว นางจะสร้างอำนาจในแดนมนุษย์กษัตราได้ยังไง อ๋อ พูดเช่นนี้แสดงว่ายังมีทางที่จะสลายบุญคุณความแค้นนี้ได้ กูเฟิงเถระกล่าวเสียงน่าเกรงขามว่า เวลานี้เจ้าตามข้ากลับไปยอมรับผิดต่อเทพธิดาเหินฟ้าเสีย บางทีเทพธิดาเหินฟ้าอาจจะไว้ชีวิตเจ้า ลงโทษสถานเบา หาไม่แล้ว เมื่อกล่าวถึงตรงนี้แล้วเขาก็หัวเราะเยือกเย็นออกมา หาไม่แล้วจะเป็นอย่างไรหรือ หลี่ชิเย่ยิ้มเฉยเมย กูเฟิงเถระกล่าวหน้าเกรงขามว่า หาไม่แล้ว ต่อให้เจ้าหนีไปจากโลกมนุษย์ ก็ไม่มีที่ยืนสำหรับเจ้า บางทีเวลานี้ข้านี่แหละ ที่จะลงมือด้วยตัวเอง หักขาทั้งสองข้างของเจ้าเสีย แล้วลากเอาตัวเจ้ากลับไปพบเทพธิดา พูดเช่นนี้ แสดงว่าเจ้ามั่นใจว่าสามารถหักขาของข้าทั้งสองข้างได้ละสิ หลี่ชิเย่ถึงกับหัวเราะออกมา ทุกคนต่างมองดูหลี่ชิเย่กับกูเฟิงเถระ บางทีอาจจะมีคนที่ต้องการให้พระธรรมของพุทธชั่วร้ายอีกสักครั้ง หลวงจีน แม้ว่าพระธรรมของเจ้าจะไร้เทียมทาน แต่การท่องอยู่ในยุทธภพจะอาศัยเพียงพระธรรมอย่างเดียวมันก็ไม่ได้หรอกนะ หากเจ้าไม่ยอมไปรับโทษกับเทพธิดาเสียโดยดีแล้วก็ ข้าจะลงมือด้วยตนเอง ด้วยการหักแขนขาของเจ้า แล้วลากเอาตัวเจ้าไปพบเทพธิดา เรื่องราวเกี่ยวกับยุวกษัตริย์หนานเทียนกูเฟิงเถระเองก็ได้ยินได้ฟังมา แต่ในใจของเขาไม่คิดเช่นนั้น เขามองว่าทักษะของยุวกษัตริย์หนานเทียนอ่อนด้อยเกินไป จิตแห่งเต๋าไม่แข็งแกร่งเพียงพอ ลำพังแค่พระธรรมก็สามารถทำให้ลุ่มหลงได้ ผู้เยาว์ระดับนี้ช่างอ่อนแอเสียเหลือเกิน อมิตรพุทธ ในขณะนี้หลี่ชิเย่พนมมือ ทันใดนั้นแสงแห่งธรรมะไร้ขอบเขต ได้เบ่งบานออกมาจากตัวเขา เพียงชั่วพริบตาเดียว แสงแห่งธรรมะบนตัวเขาได้เปล่งประกายจนผู้คนลืมตาแทบไม่ขึ้น แสงแห่งธรรมะที่ไร้ขอบเขต ได้สาดส่องไปทั่วอาณาบริเวณในเวลานี้ เสียงเทศนาธรรมที่ลงมาจากฟากฟ้า พื้นดิน ปรากฏดอกบัวทองคำผุดขึ้น บุปผาสวรรค์โปรยปราย เสียงทำนองเสนาะเป็นจังหวะของพระธรรมที่ทรงพลังดังขึ้นทั่วทั้งที่ราบสูง ฝั่งพุทธะ หลี่ชิเย่ได้กลับกลายเป็นพุทธองค์รูปหนึ่งเวลานี้ หนี ขณะที่หลี่ชีเย่เปล่งพุทธวาจาออกมา หลายคนก็เห็นท่าไม่ดีพลันหลบหนีไปไกลทันที ไม่ต้องการอยู่ใกล้กับหลี่ชีเย่ด้วยเกรงว่าจะถูกควบคุมด้วยพระธรรมของเขา ท่ามกลางพระธรรมที่ไร้ขอบเขต กูเฟิงเถระพลันถูกครอบงำไปในทันที ท่ามกลางจังหวะท่วงทำนองของพระธรรมเทศนาที่แข็งแกร่ง ร่างของกูเฟิงยืนแข็งทันที เขาได้จมดิ่งลงสู่ทะเลแห่งพระธรรมในทันที ต่อให้เขาอยู่ในระดับปราชญ์ก็ตาม ท่ามกลางทะเลพระธรรมไร้ขอบเขตของที่ราบสูงฝั่งพุทธะแล้ว เขาไม่อาจเป็นตัวของตัวเองได้ ถูกปลดในฉับพลันทันที ผู้เป็นมาร บาปกรรมหนักหนา สมควรกำจัด ในขณะนี้หลี่ชีเย่ท่องเป็นคาถาออกมา มีพุทธบัญชาว่า ไปวัชระสยบมาร สาธุ สาธุ หลังจากที่หลี่ชีเย่ได้มีพุทธบัญชาออกไปแล้ว กูเฟิงเถระถึงกับยกมือขึ้นพนม จากนั้นก็หันหลังจากไปทันที ชั่วพริบตาเดียวก็หายไปบนขอบฟ้า หลี่ชีเย่กลับคืนสู่ปกติ แสงแห่งธรรมะสลายจางไป กลายเป็นลักษณะของมนุษย์ปุถุชนอย่างนั้น เหมือนว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เป็นเพียงภาพลวงตาของทุกคนเท่านั้น แค่นี้เองหรือ หลายคนรู้สึกผิดหวังเมื่อเห็นกูเฟิงเถระได้จากไปแล้ว เดิมทุกคนเข้าใจว่ากูเฟิงจะต้องฆ่าตัวตาย ที่แท้พระธรรมของพุทธชั่วร้ายก็แค่นี้เอง ไม่ มันไม่เพียงแค่นี้ เวลานี้มีระดับปราชญ์ที่มองมายังระยะไกลไปถึงเมืองพุทธะต้องพึมพำออกมา ในเวลานี้เอง เมืองพุทธะได้มีเสียงร้องที่น่าเวทนาดังขึ้น บริเวณที่เทพธิดาเหินฟ้าอาศัยอยู่ ปรากฏเลือดกระจายไปทั่วบริเวณ หลังจากที่กูเฟิงเถระกลับไปถึงแล้ว ก็ได้ทำการสังหารคนที่อยู่ข้างกายเทพธิดาอย่างไม่มียั้ง เกิดเรื่องแล้ว เมื่อมีคนมองเห็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในเมืองพุทธะ จึงรีบกลับเข้าไปยังเมืองพุทธะ รวมทั้งยอดฝีมือจำนวนไม่น้อย ก็ทยอยกันเปิดเนตรฟ้าของตน เพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กูเฟิง เจ้าบ้าไปแล้วหรือ ในที่สุดการเข่นฆ่าคนของกูเฟิง ก็ได้ทำให้ระดับปราชญ์ที่อยู่ข้างกายเทพธิดาเหินฟ้าตื่นตกใจขึ้น จึงมีระดับปราชญ์ที่ร้องคำรามออกมา และเข้าขวางกูเฟิงเถระเอาไว้ เวลานี้ฟ้าดินสั่นสะเทือนหวั่นไหว การต่อสู้เพื่อเอาเป็นเอาตายระหว่างปราชญ์ด้วยกัน การปะทะกันระหว่างอาวุธวิเศษ ประกายไฟ ได้กระจัดกระจายจนส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้า ในที่สุดเสียงร้องอันน่าเวทนาดังขึ้น กูเฟิงเถระถูกระดับปราชญ์ที่อยู่ข้างกายเทพธิดาเหินฟ้าสังหารได้ ในที่สุดเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น จึงได้รูดม่านปิดฉากลง ขณะที่ทางด้านบึงน้ำขนาดใหญ่นั้น บรรดาเจ้าสำนักและระดับปราชญ์จำนวนมากต่างมองดูภาพนี้กันจากระยะไกล ทุกคนต่างรู้สึกหวาดกลัวจนขนลุก ทยอยกันมองไปยังหลี่ชีเย่ ในขณะนี้ผู้คนจำนวนไม่น้อย ประดุจดังคลื่นในทะเลที่ย้อนกลับสู่ทะเลอย่างนั้น พยายามจะรักษาระยะห่างที่เพียงพอกับหลี่ชีเย่เอาไว้ หากจะกล่าวว่าหลี่ชีเย่ใส่พระธรรมโปรดพวกของยุวกษัตริย์หนานเทียน อาจกล่าวได้ว่าพวกยุวกษัตริย์หนานเทียน อายุยังน้อย ทักษะยุทธยังอ่อนด้อย จิตแห่งเต๋าไม่แข็งแกร่งพอ แต่เฉกเช่นกัวเฟิงเถระที่เป็นระดับปราชญ์เช่นนี้ แค่เผชิญหน้ากัน ก็ถูกหลี่ชีเย่โปรดเสียแล้ว นับว่าน่ากลัวเหลือเกิน หากหลี่ชีเย่ลงมือโปรดเหล่าสรรพสัตว์แล้วก็มิสามารถโปรดยอดฝีมือได้เป็นจำนวนนับไม่ถ้วนเลยอย่างนั้นหรือ จุดจบของกูเฟิงเถระทำให้หลายคนเหงื่อเย็นไหลท่วมตัว ไม่กล้าเข้าใกล้หลี่ชีเย่ ในสายตาของพวกเขาหลี่ชีเย่น่ากลัวยิ่งกว่ามารร้ายเสียอีก เวลานี้พวกจี้คงหวูตี้เองก็มีสีหน้าเคร่งขรึม ความน่ากลัวของผู้ท้าชั่วร้าย ได้ทำลายความคิดของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะพุทธาชั่วร้ายน่ากลัวกว่าที่พวกเขาคาดการเอาไว้มาก กระทั่งจ้านซือที่ขึ้นชื่อว่ามีจิตแห่งเต๋าที่แข็งแกร่งมาก ยังไม่มีความมั่นใจ ถ้าหากพุทธาชั่วร้ายจะทำการโปรดเขา เขาก็ไม่มั่นใจว่าจะสามารถรักษาจิตแห่งเต๋าของตนได้หรือไม่ หลี่ชีเย่เพียงยิ้มเฉยเมย เขาสามารถยึดกุมสัจธรรมของที่ราบสูงฝั่งพุทธาเอาไว้ ณ ที่ตรงนี้ เขาสามารถควบคุมพระธรรมทุกอย่าง ท่ามกลางที่ราบสูงฝั่งพุทธาแห่งนี้ เว้นแต่ผู้ดำรงไว้ซึ่งอยู่ใจกลางทะเลพระธรรมนั้น จะลงมือเอง มิฉะนั้นล่ะก็ ไม่ว่าใครมา เขาก็นำพระธรรมมาสยบและโปรดสัตว์ได้